พี่น้องสมาชิก สหกรณ์ออมทรัพย์ครูมหาสารคามจำกัดที่เคารพทุกท่าน กับผมนายประพันธ์ขันโมลี ผู้อำนวยการโรงเรียนผดุงนารีผู้สมัคร รับการสรรหาในตำแหน่งประธานกรรมการดำเนินการเบอร์ 1ขอ นำเรียนนโยบาย แนวทางในการพัฒนา สหกรณ์ออมทรัพย์ครูของพวกเรา ให้ไปสู่วิสัยทัศน์ สหกรณ์คุณภาพเพื่อคุณภาพชีวิตของสมาชิกดังนี้ครับ 54 ปีที่ผ่านมาสหกรณ์ของพวกเราได้พัฒนามาเต็มลำดับ วันนี้ ขีดความสามารถในการแข่งขันลดลงเห็นได้จาก จำนวนสมาชิกรุ่นใหม่ มีจำนวนน้อย เพียง3% ของสมาชิกทั้งหมด นั่นหมายความว่าขีดความสามารถ ในการดำเนินธุรกิจแข่งขันกับสถาบันการเงิน อื่นในอนาคตจะลดลง ดังนั้นยุทธศาสตร์แรกที่ผมนำเสนอก็คือยุทธศาสตร์เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เรา มีแนวทางดำเนินการดังนี้ครับ 1. ปลูกฝังอุดมการณ์สหกรณ์ในคนรุ่นใหม่ ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาที่บรรจุใหม่พวกเราต้องไป ปลูกฝังอุดมการณ์สหกรณ์ให้เข้ามาเป็นสมาชิก รุ่นต่อรุ่นเพิ่มขึ้น เพื่อความ มั่นคงยั่งยืนของสหกรณ์พวกเรา แนวทางที่ 2 คือการเพิ่มสัดส่วนเงินออม เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันในภาวะเศรษฐกิจผันผวน หากพวกเรา พึ่งสถาบันการเงินอื่น เมื่อภาวะเศรษฐกิจผันผวนพวกเรา จะถูก เอารัดเอาเปรียบหรือถูกเรียกดอกเบี้ยเงินกู้ในราคาแพงขึ้นทำให้พวกเราขาดภูมิคุ้มกันในตนเอง และแนวทางที่ 3 ก็คือจะต้องเพิ่มความสามารถหรือเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการให้เกิดความคุ้มค่าตามหลักธรรมาธิบาล ยุทธศาสตร์ที่ 2 ก็คือการแสวงหาผลกำไรและแบ่งปันอย่างเป็นธรรม สหกรณ์เป็นการรวมตัวขององค์กรธุรกิจของกลุ่มข้าราชการครูเรา ดังนั้นเป็นองค์กรที่แสวงกำไรแต่ควรแสวงกำไร พอประมาณในทางสายกลางไม่ควรที่จะ เน้นกำไรสูงสุดอันที่จะสร้างความเดือดร้อน ให้สมาชิกในซีกของผู้กู้ได้เดือดร้อน ซีกของผู้ฝากเราก็ต้องสร้างความเป็นธรรมให้ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า ดังนั้น ผมจึงเห็นว่าหากพวกเรา กำหนดกำไรที่พอเหมาะพอควรให้มีส่วนต่าง ของดอกเบี้ยที่ปล่อยกู้ให้สมาชิกลบด้วย ดอกเบี้ยต้นทุนเฉลี่ยไม่เกิน2% หรือ 2.25 ก็น่าจะทำให้เรามีกำไรพอควร แล้วก็สมาชิกทุกคนมีความมั่นคงในชีวิตเพิ่มขึ้น วันที่ 23 ธันวาคม 2564 เวลา 12 นาฬิกา ถึง 15 นาฬิกาขอเชิญชวนพี่น้องสมาชิกทุกคนออกไปใช้สิทธิใช้เสียง เลือกประธานสหกรณ์ของพวกเรา ถ้าผู้นำดี มีวิสัยทัศน์สหกรณ์พวกเราก็จะ มีความมั่นคงสถาวรต่อไป ขอ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นสมาชิกได้โปรดใช้วิจารณญาณในการเลือก ผู้นำที่จะนำพาการบริหารจัดการกิจการ 25,000 ล้านของพวกเราให้ มีความรุ่งเรืองต่อไปขอบคุณทุกท่านครับ